สวัสดีค่ะพวกเราทีมอีซัมคุงผู้ชนะเลิศการประกวดการแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาเกาหลีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นโดยศูนย์การศึกษาเกาหลีประจำประเทศไทย พวกเราเป็นนักศึกษาจากสาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเรียนภาษาเกาหลีของเรามีหลักสูตรที่เข้มแข็ง มีรายวิชาที่ทันสมัยน่าสนใจมากมาย พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานภาษาเกาหลีเข้ามาเรียนอีกได้ด้วยค่ะ
ศูนย์การศึกษาเกาหลีเป็นศูนย์ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ที่มีความสนใจในภาษาเกาหลีได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาเกาหลีมากขึ้น นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์มากมายอย่างเช่นการประกวดสุนทรพจน์ภาษาเกาหลี ซึ่งถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้นักเรียนและนักศึกษาชาวไทยได้มีโอกาสแสดงทักษะภาษาเกาหลีออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ
ตอนที่ทราบว่าได้เข้ารอบชิงชนะเลิศรู้สึกเหมือนยิ่งกว่าฝันเลยค่ะ เพราะว่ารอบชิงชนะเลิศจะถูกจัดที่ประเทศเกาหลี การเดินทางครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ รู้สึกขอบคุณศูนย์การศึกษาเกาหลีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านที่จัดโครงการดีๆให้กับพวกเราทำให้พวกเรามีแรงผลักดันในการศึกษาวัฒนธรรมและภาษาเกาหลีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนั้นนะคะ รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ พวกเราต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เห็นถึงความตั้งใจของพวกเรา ที่อยากจะส่งต่อให้เยาวชนได้รับรู้ถึงปัญหาของยาเสพติด แล้วก็ดีใจมากๆที่ทั้งคณะกรรมการและเพื่อนๆชาวเกาหลีเนี่ยได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราต้องการส่งให้ค่ะ
ความประทับใจหลังจากที่ได้เข้าร่วมการประกวดสุนทรพจน์ภาษาเกาหลีนะครับ ก็อยากจะกลับไปที่ประเทศเกาหลีซ้ำอีกหลายๆครั้งเลยละครับ ประเทศเกาหลีสวยงาม อากาศดี อาหารอร่อย คนเกาหลีก็ใจดีครับ ในอนาคตหากได้มีโอกาสไปเรียนรู้ศึกษาภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีเพิ่มเติมก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยละครับ
하나, 둘, 감사합니다.